เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานนำโดยพลตำรวจโทประจวบวงสุขผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าตรวจสอบภายในที่ตั้งของสำนักงานบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดย่านสุขุมวิท 63 ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มขายสลากกินแบ่งรัฐบาลออนไลน์กองสลากพลัส ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่ากรณีนี้ได้รับร้องเรียนจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแจ้งความกับตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบ.พบว่ากองสลากพลัสมีพฤติการขายสลากเกินราคาและก็มีจำนวนสลากจำนวนมากค่ะคาดว่าเกิดจากการกว้านซื้อและอาจจะเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยืนยันนะคะว่ากองสลากพลัสนั้นไม่ได้รับสิทธิ์ในการเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ นอกจากนี้ยังให้ทางสำนักงานปปง.ตรวจสอบเส้นทางการเงินที่ก่อนหน้านี้ DSI พบว่ามีเงินจากธุรกิจผิดกฎหมายเข้าไปเกี่ยว ส่วนการที่กองสลากพลัสอ้างว่าเป็นการจำหน่ายสลากราคา 80 บาท แต่คิดค่าบริการเพิ่มหรือค่าสนับสนุนเว็บไซต์ต้องตรวจสอบด้วยเช่นกันว่าเข้าข่ายผิดกฎหมาย ขณะที่ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ยืนยันนะคะว่ากองสลากพลัสนั้นไม่เคยได้สิทธิ์ในการจำหน่ายสลากค่ะแต่เป็นลักษณะการกว้านซื้อและก็การขายสลากของแพลตฟอร์มกองสลากพลัสนั้นก็ไม่สามารถที่จะควบคุมผู้ซื้ออายุต่ำกว่า 20 ปีได้ซึ่งส่วนนี้นะคะก็เข้าข่ายผิดกฎหมายด้วยค่ะ
กองสลากพลัสเนี่ยไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายกับสลากไม่ได้มีนิติกรรมอะไรกับสำนักสลากกินแบ่งรัฐบาลเลย แต่เขาไปใช้ลักษณะไปกว้านซื้อสลากมาเพื่อมาขาย กว้านซื้อมาเนี่ยก็ให้ซื้อสลากต้นทุนเนี่ยนะครับซื้อมาในราคาเนี่ยเกินอยู่แล้ว แต่ว่าเวลามาขายกับผู้บริโภคเนี่ยบอกว่าขายในราคา อันนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นไปได้ไหมในเรื่องของการทำธุรกิจ ซื้อสินค้าสลากมาในราคาเกิน แต่บอกว่ามาขายเนี่ยในราคา
ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยืนยันว่าการตรวจสอบแพลตฟอร์มขายสลากกินแบ่งออนไลน์ได้สั่งให้ตรวจสอบทุกแพลตฟอร์มค่ะไม่เฉพาะที่กองสลากพลัสหลังพบการกว้านซื้อสลากและมาขายเกินราคา ขณะที่นายพันธวัฒน์นะคะก็ตั้งข้อสังเกตว่าได้ทำธุรกิจลักษณะนี้มานานหลายเดือนแล้วแต่ทำไมเพิ่งจะมาถูกตรวจสอบและเฉพาะเจาะจงเป็นกองสลากพลัสด้วยค่ะ